จอมยุทธนิรนามนะครับ พัฒนาโคนขึ้นไปคอสองครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ พัฒนาเม็ดขึ้นมาจอเจ็ด จอมยุทธนิรนามพัฒนาเม็ดขึ้นไปงองูสองครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้น โคนฉอเจ็ดนะครับ จอมยุทธนิรนามพัฒนาโคนขึ้นฉอสอง ลักษณะที่หมากฝ่ายขาวขึ้นโคนตรงๆทั้งสองตัวแบบนี้นะครับและขึ้นเม็ดหน้าขุนแบบนี้มีโอกาสที่จะเล่นเป็นเม็ดซ้ายหรือม้าโยงซ้ายนะครับ หมากสีแดงก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ดครับ จอมยุทธนิรนามพัฒนาม้าขึ้นจอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นนะครับงอเจ็ด จอมยุทธนิรนามเดินเบี้ยขอสามขึ้นไปขอสี่ครับ ขยายหมากทางด้านปีกซ้าย อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอหกมาฉอห้า เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงซ้าย จอมยุทธนิรนามเดินเบี้ยคู่ริมครับ เบี้ยกอสี่ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางกระดานด้วยเบี้ยจอห้า จอมยุทธนิรนามเดินเบี้ยคอสามขึ้นไปคอสี่ เล่นแต้มเชิงเบี้ยนะครับปูเรียงสามนะครับและเตรียมที่จะพัฒนาม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นนะครับ ที่ตาฉอหก หมากขาวพัฒนาม้าขึ้นที่คอสามเป็นม้าโยงซ้าย เกมนี้เป็นศึกของม้าโยงซ้ายต่อสู้กันนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้น เป็นม้าซ้ายขุนพลเดี่ยวนะครับ จอมยุทธนิรนามเดินเบี้ยงอสามขึ้นไป งอสี่ เป็นม้าซ้ายปูสี่เบี้ยนะครับลักษณะปูเบี้ยเรียงแบบนี้นะครับปูสี่เบี้ย อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาขุนขึ้น จอมยุทธนิรนามลำเลียงโคนขึ้นงอสาม เมื่อขุนขึ้นเรือโยงถึงกันนั่นหมายความว่าอาจารย์นกกระจิบเริ่มที่จะนำเรือมาใช้งานก่อกวนคู่ต่อสู้ อาจารย์นกกระจิบเลือกที่จะเดินเรือยอ มางอแปดกดต่อขุนทันที จอมยุทธนะครับหลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำนะครับ มากดต่อขุนประกบคู่ หมากสีขาวนะครับไม่ยอมหลบขุนจากตากด เดินเบี้ยบุกขึ้นไปที่ขอห้า มุ่งหมายที่จะบุกโจมตีหมากสีแดงก่อน ถ้าหากถูกคู่ต่อสู้เดินเบี้ยลักษณะ ดังภาพนี้นะครับผม ท่านผู้ชมลองฝึกคิดไปด้วยนะครับ ว่าถ้าหากท่านเป็นหมาก ฝ่ายสีแดงคือท่านอาจารย์นกกระจิบ ท่านจะเดินอะไร ว่าจะตรงกับที่ท่านอาจารย์นกกระจิบเดินหรือไม่นะครับ เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะรับมืออย่างไรนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ย กินขึ้นมาครับ หมากขาวใช้เบี้ยกินเข้าไป และแต้มที่น่าศึกษาน่าสนใจ ก็คืออาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเบี้ยงอหกขึ้นมางอห้า ลักษณะของเบี้ย แบบนี้นะครับที่เผชิญหน้ากันจะกินแลกกันแบบนี้ เป็นการเตรียมที่จะทำลาย ทรงเบี้ยของหมากขาว เพื่อเปิดคลองเรือทั้งสองลำนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะของเบี้ยที่สวยงามในการโจมตีหมากสีขาวนะครับ ท่านผู้ชมจดจำ เทคนิคการเดินเบี้ยแบบนี้ให้ดีๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกที่จะเดินเบี้ยตัวนี้หลบขึ้นมา จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบถึงแพ้ เพราะจะถูกหมากขาวไล่โคน นะครับ บางครั้งเราอย่าไปติดว่าจะถูกคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยนอกเบี้ยใน เพราะ ถ้าหากถูกกินตัดนะครับโคนก็ได้ขึ้นมาโจมตีหน้าขุน ของสีขาว นะครับดังนั้นในตานี้อาจารย์นกกระจิบโชว์เทคนิคการเดินเบี้ย นะครับแต้มที่สวยงามในเกมนี้นะครับคือเบี้ย งอห้านะครับเบี้ยแต้มนี้นะครับ มาดูว่าการเดินเบี้ยแต้มนี้จะส่งผลอย่างไรต่อหมากขาว ในอนาคต จอมยุทธนิรนามตัดสินใจใช้เบี้ยคอสี่กินตัดเบี้ยที่งอห้า มีตัวที่จะกินเบี้ยได้หนึ่ง สอง สาม ต้องเลือกให้ถูกนะครับท่านผู้ชม อาจารย์นกกระจิบนะครับเลือกที่จะใช้โคนกิน เพราะว่าโคนจะยืนตำแหน่งที่ดีนะครับ การเลือกใช้ตัวในการกินหมากก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ หมากขาวกินตัดเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเข้ามาอีก จะเห็นว่าตำแหน่งการยืนตัวหมาก ของหมากสีแดงนะครับ ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับโคนสองตัวโคนขุนพลคู่นะครับ และเบี้ยนะครับพร้อมที่จะส่งเข้ามานะครับโจมตีโคน ดังนั้นหมากขาวถูกบังคับแล้วนะครับอีกทั้งขุนอยู่ตากด นะครับ หมากสีขาวตัดสินใจกินตัดเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมากิน เกาะโคนนะครับ จอมยุทธนิรนามตัดสินใจดึงม้ามาผูกโคน การดึงม้าถอยกลับมาก็ตกเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วนะครับท่านผู้ชม สังเกตตัวหมากตัวใหญ่ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับอีกทั้งมีเรือประกบคู่แบบนี้นะครับมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับ ไหลเข้ามา โจมตีนะครับ อ่าขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ได้เดินโคนมาตานี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โคนคอห้าครับผม นะครับนี่คือลักษณะของโคนคู่นะครับ จอมยุทธนิรนามตัดสินใจถอยขุน หลบลงไปนะครับที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนะครับได้แต้มเข้าโจมตีเปิดโคนตัวนี้นะครับ บุกเข้ามา ที่ตาคอสี่ เปิดทางให้เรือนะครับผมยิงมาที่ขุน และโคนถูกโจมตีอยู่ม้าก็ถูกโจมตี จอมยุทธนิรนามตัดสินใจใช้โคนกินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินไล่ม้าครับ ม้าหลบนะครับไปกอสี่ จับกินเบี้ย ถูกเบี้ยไล่ ม้านะครับ ม้าเดินบุกเข้าไป ไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาจับกินม้าครับ จอมยุทธนิรนามตัดสินใจถอยม้านะครับลงมากินโคน ก็เสียเปรียบสักหมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เบี้ยกินเข้ามาเพื่อที่จะหงายเบี้ยได้ ขุนหลบนะครับจากตากด หงายครับเพื่อต้องการแลกกับเม็ด เม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินขึ้นมา สถานการณ์หมากตอนนี้หมากสีแดงได้เปรียบทางหมากตำแหน่งหมาก และก็สักหมากด้วยนะครับ ม้าตัวนี้นะครับของหมากขาวยังไม่มีตำแหน่งการยืนเลยนะครับ เรือนะครับมาใช้งานที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอหกขึ้นมาชอห้า เสริมกำลังรบนะครับ ขุนหลบมาชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยบุกเข้ามา เบี้ยยอกินก่อนนะครับกินตัด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกิน เบี้ยหลบขึ้นไปครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับเข้ามาไล่เรือ แลกกับโคนด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นเบี้ยหงาย จอมยุทธนิรนามนะครับ ใช้ม้าไล่เรือของอาจารย์นกกระจิบ เรือลำนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือ มาคอสองครับ จังหวะนี้นะครับถ้าหากว่าหลบเรือนะครับ เช่น หลบไปที่ขอไข่หนึ่งอาจารย์นกกระจิบ จะนำเรือนะครับมาซ้อนกินม้า ถ้าม้าหลบโคนขาด นะครับ แบบนี้ก็อันตราย และถึงแม้ว่าไม่หลบก็อันตรายอยู่ดีนะครับ จอมยุทธนิรนามตัดสินใจใช้โคนกิน กินม้าครับ เบี้ยกินเข้ามา เป็นเบี้ยหงายนะครับ ม้าขึ้นไปนะครับ ม้าตัวนี้นะครับคร่อมเรือ โจมตีเบี้ยหงาย จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ อ่านหมาก มองเห็นแต้มเข้าทำนะครับ ยอมที่จะเสียเรือฟรีนะครับท่านผู้ชม โดยการยอมเสียเรือที่คอสองจะต้องมีแต้ม ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ เส้นเรือให้กิน ด้วยการเดินม้านะครับบุกเข้ามาจอสี่ เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบมีแต้มเด็ดอะไรซ่อนอยู่ ม้ากิน เหมือนจะได้กินเรือฟรีนะครับ อาจารย์นกกระจิบมีแต้มเด็ดนั่นก็คือเรือนะครับมาจับกินม้า เตรียมที่จะใช้ม้ากินเบี้ยตีรุกขุนหลบแล้วใช้เรือรุกจน นะครับ นี่คือการอ่านหมาก ของท่านอาจารย์นกกระจิบซึ่งเป็นสุดยอดเซียนนะครับ มาดูว่าหมากขาว จะป้องกันอย่างไร หมากขาวต้องยอมเสียเรือคืนนะครับ และแต้มนี้นะครับก็ถูกเบี้ยหงายกินรุก ขุนหลบ ถูกเรือกินม้า จอมยุทธนิรนามขอยอมแพ้ในตานี้ครับ ส่งผลให้เกมนี้เป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นฝ่ายชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับผม และแต้มที่สวยงามนะครับคือแต้มยอมเสียเรือนะครับโยนม้ามาที่ตาจอสี่ถือว่าเป็นการอ่านหมากที่สวยงามมากนะครับผม ลองจดจำแต้มเด็ดแบบนี้ไปใช้ในการเล่นนะครับถ้าเป็นท่านอาจารย์เซียนป่องก็จะเรียกว่าลูกสูตรสถานภพสถานฟ้านะครับผม ถ้าเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบก็จะเรียกว่ากลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับ